วันนี้ครับมีการประชุมครม.เป็นวันอังคารครับแต่ว่าเขาบอกบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาฮะก็
เป็นไงอะบรรยากาศ เงียบเหงา
เป็นไปตามที่คาดเพราะว่าหลายหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็ไปหาเสียงครับวันนี้ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็ยังคงเดินหน้าตามปกติฮะแม้จะมีความเงียบเหงาบ้างครับเพราะรัฐมนตรีต่างๆครับมีการลาลงพื้นที่หาเสียงช่วยพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดครับขณะที่ครับตัวท่านนายกเองก็ยังคงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับพร้อมสั่งการให้จับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดอย่างใกล้ชิดครับ
โอ้ ค่ะ ไปหาเสียง <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะเราไปดูนะคะบรรยากาศที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะท่านเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยในวันเดียวกันนี้นะคะเป็นที่สังเกตได้ค่ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีสีหน้าอ่อนเพลียนะคะเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นในข่าวนะคุณก้อง
ครับ ครับ
ลุยหาเสียงอย่างหนักแล้วก็ยังไปลุยสงกรานต์ไปเดินตลาดอีกนะคะแล้วก็ยังวันนี้ก็ส่งยิ้มให้กับผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวนะคะในขณะที่บรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีแจ้งลา
ใช่ ครับ
10 คนป่วยอีก
ครับ
1 คนค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะให้ผลของการไปหยุดหรือว่าหายไปเนี่ยนะคะว่าก็ไปช่วยลูกทีมหาเสียงสู้ศึกเลือกตั้งค่ะซึ่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการสอบถามถึงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ ครับ
-19 ด้วยที่พบว่าเพิ่มจำนวนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจบเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาพร้อมกำชับนะคะให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งจัดทำแผนปฏิบัติการรองรับการรับมือการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของเชื้อโควิด -19 หลังสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะ
พร้อมกันนี้ครับให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองครับทำการประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนประชาชนอย่ากาดตกแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์ต่างๆยังไม่รุนแรงแต่ให้ทุกคนต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตในแต่ละวันครับเพื่อไม่เป็นพาหะหรือการติดเชื้อโควิดโดยเฉพาะกลุ่ม 608 ครับต้องให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นในช่วงนี้ฮะแต่ก็ต้องมีการตรวจเช็คด้วย
ค่ะ
ATK อย่างต่อเนื่องและหากชุมชนใดที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับก็สามารถประสานกับเจ้าหน้าที่อสม.ในพื้นที่ครับและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่นั้น 24 ชั่วโมงครับเพื่อเป็นการตัดไฟต้นลมครับครั้งนี้ครับไปฟังเสียงท่านนายกเลยฮะ
ค่ะ อืม เชิญค่ะ
คุณวุฒิในทางการศึกษา แล้วก็ทำให้เขามีวินัยกลับไปบ้านก็เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่ถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยในสังคมมันอยู่กันไม่ได้หรอกนะเพราะหน้ามันจะวุ่นวาย อีกเรื่องก็คือเรื่องการฝึกวิชาชีพฐานก่อนปลด วันนี้แล้วก็อีกอันก็คือในเรื่องของการ ให้สิทธิในการที่สมัครเป็นในสิทธิต่อ นะก็มีผู้สนใจมากยิ่งขึ้นมาตามลำดับนะเพราะวันนี้ก็ทุกคนก็มีความภาคภูมิใจเมื่อเข้ามาแล้วก็รู้ว่าเขาฝึกทหารแล้วเขาได้อะไรกลับไป นะถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีประเทศไหนเขาไม่มีทหารหรอก
เพิ่มเติมให้นิดนึงค่ะคุณก้องคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างล่าสุดในเพจ Facebook ของคุณหมอธีรวัฒน์นะคะ เหมจุฬาค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าจริงๆ ไอ้สายพันธุ์ XBB.1.16 เนี่ยพบในหลายประเทศแล้วค่ะคุณก้อง
ครับ
ซึ่งอาจจะมีมากถึง 22 ประเทศด้วยแต่ก็ยังยืนยันนะคะว่าการติดเชื้อก็ไม่มากเท่า
อือฮึ
1.2 แล้วก็อาการรุนแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับที่ผ่านมา
ครับ
แต่ก็ไม่ประมาทดีกว่านะคุณก้องเนาะ
คือเมื่อวานเนี่ยผมจำตัวเลขได้ว่าบอกว่าคนไทยติดเชื้อตัวนี้นะครับตัวใหม่เนี่ย6คนแต่วันนี้เนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ
ค่ะ <laughs> ใช่ 6คน มันก้าวกระโดดได
ค้ รับ
มันแบบเป็นเท่าๆไปเลยเอาเป็นว่าช่วงนี้ใส่แมสก่อนดีกว่า
ครับ ก็คือมีชื่อ ก็คือมีสายพันธุ์ใหม่อยู่ในประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ระมัดระวังเราย้ำแล้วย้ำอีกอีกหน่อย
ครับ
<laughs> เราสองคนต้องมีอะไรกั้นนะกั้นรักระหว่างเรานิดนึงมันต้องมีสิ
ต้องมีกั้นอีกแล้วครับ <laughs> ครับ
ค่ะ